สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป .ห้า ที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูเบนในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ วันนี้เราจะเรียนในเรื่องของการบวกเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันนะคะ ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ
การบวกเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากัน นะคะเรามาหาผลบวกของเศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนสิบแปดพร้อมๆกันค่ะนักเรียนนะคะนำมาเขียนแสดงวิธีทำได้เป็นเศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนสิบแปดนี่เศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนสิบแปดบวกกันได้เลยไหมคะ อ่าบวกกันไม่ได้เพราะว่าอะไรคะเพราะว่าส่วนของทั้งสองจำนวนยังไม่เท่ากันนะคะก่อนอื่นเราจะต้องทำส่วนของทั้งสองจำนวนให้เท่ากันก่อนนะคะเราจะต้องทำส่วนเก้าให้เท่ากับส่วนสิบแปดโดยการ หาจำนวนนับใดที่มาคูณกับเก้าแล้วได้สิบแปดนะคะนั่นก็คืออะไรคะนักเรียนเก้าคูณอะไรได้สิบแปด อ่าถูกต้องค่ะเก้าคูณสองได้สิบแปดดังนั้นเราจึงนำเอาสองไปคูณทั้งเศษและส่วนนะคะก็จะเขียนได้เป็นเศษสี่ส่วนเก้าคูณเศษสองส่วนสองนะคะแล้วก็บวกด้วยเศษห้าส่วนสิบแปดนะคะจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เป็น เศษแปดส่วนสิบแปดบวกเศษห้าส่วนสิบแปดเอาล่ะคราวนี้เราบวกกันได้หรือยังคะอ่าบวกกันได้แล้วเพราะว่าส่วนของทั้งสองจำนวนเป็นยังไงกันแล้วส่วนของทั้งสองจำนวนเท่ากันแล้วนะคะเมื่อส่วนของทั้งสองจำนวนเท่ากันนะคะการบวกเศษส่วนนะคะก็คือใช้หลักการเดิมก็คือนำเฉพาะตัวเศษบวกกันตัวส่วนคงเดิม ก็จะได้เป็น แปดบวกห้าได้เท่าไหร่คะอ่าได้สิบสามก็จะเขียนได้เป็นเศษสิบสามส่วนสิบแปดเศษสิบสามส่วนสิบแปดนักเรียนลองดูสิคะเศษสิบสามส่วนสิบแปดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง อ่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วดังนั้นเราก็จึงนำมาเขียนคำตอบเพราะฉะนั้นเศษสี่ส่วนเก้าบวกเศษห้าส่วนสิบแปดได้เท่ากับเศษสิบสามส่วนสิบแปดค่ะ เดี๋ยวนักเรียนมาช่วยกันหาผลบวกของเศษสามส่วนห้าบวกเศษเจ็ดส่วนสิบกันอีกตัวอย่างนะคะนักเรียน นะคะนำมาเขียนแสดงวิธีทำได้เป็นเศษสามส่วนห้าบวกเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะ เรานำเศษส่วนของทั้งสองจำนวนมาบวกกันได้เลยไหมคะ อ่าถูกต้องค่ะยังบวกกันไม่ได้เพราะว่าส่วนของทั้งสองจำนวนนี้ยังไม่เท่ากันนะคะเราจะต้องทำส่วนของทั้งสองจำนวนให้เท่ากันก่อนนะคะโดยทำส่วนห้าให้เท่ากับส่วนสิบนะคะเพราะฉะนั้นเราจะ ต้องหาว่าห้าไปคูณกับจำนวนใดแล้วได้สิบเรานำจำนวนนั้นมาคูณทั้งเศษและส่วนนะคะดังนั้นห้าคูณอะไรได้สิบคะ อ่าถูกต้องค่ะห้าคูณสองได้สิบนำสองมาคูณทั้งเศษและส่วนก็จะเขียนให้อยู่ในรูปของการคูณได้เป็น เศษสามส่วนห้าคูณเศษสองส่วนสองแล้วก็บวกด้วยเศษเจ็ดส่วนสิบนะคะเราจับเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนก็จะได้เป็นเศษหกส่วนสิบบวกเศษเจ็ดส่วนสิบคราวนี้เราเอามาบวกกันได้หรือยังคะอ่าบวกกันได้แล้วเพราะว่าส่วนของทั้งสองจำนวนเป็นยังไงกันส่วนของทั้งสองจำนวนเท่ากันแล้วฉะนั้นเราก็เอาเศษบวกเศษหกบวกเจ็ดได้เท่าไหร่คะ หกบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสามนะคะส่วนตัวส่วนคงเดิมก็จะได้เป็นเศษสิบสามส่วนสิบนะคะคราวนี้เศษสิบสามส่วนสิบ นะคะเราเรียกว่าเป็นเศษเกินนะคะเรายังเอามาตอบไม่ได้นะคะเราจะต้องทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะเปลี่ยนเศษเกินให้อยู่ในรูปของจำนวนคละทำได้โดยนำตัวส่วนขึ้นไปหารเศษนะคะก็จะได้เท่ากับสิบหารสิบสามได้เท่าไหร่คะนักเรียนได้หนึ่งนะคะแล้วก็จะเหลือเศษสามนะคะเพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับหนึ่งเศษสามส่วนสิบนะคะแล้วเราก็นำมาเขียนคำตอบได้เป็น หนึ่งเศษสามส่วนสิบค่ะ เป็นยังไงคะเด็กๆการบวกเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันไม่ยากเลยใช่ไหมคะอ่าถ้านักเรียนหมั่นฝึกทบทวนนะคะนักเรียนก็จะทำได้คล่องขึ้นกว่านี้นะคะ เรามาร่วมกันสรุปบทเรียนในเรื่องของการบวกเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันพร้อมๆกันนะคะเด็กๆการบวกเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันนะคะเราต้องทำตัวส่วนของทั้งสองจำนวนให้เท่ากันก่อนแล้วจึงนำตัวเศษมาบวกกันโดยตัวส่วนคงเดิมนะคะ เอาละค่ะถึงเวลาที่เราต้องมาฝึกทำแบบฝึกหัดนะคะเพื่อเป็นการทบทวนนะคะในเรื่องของการบวกเศษส่วนที่ส่วนไม่เท่ากันนะคะ อ่า เรามาดูโจทย์พร้อมๆกันเลยค่ะแบบฝึกหัดที่คุณครูจะให้นักเรียนทำเป็นการบ้านมีสองข้อนะคะให้นักเรียนแสดงวิธีทำข้อที่หนึ่งเศษห้าส่วนเจ็ดบวกเศษสามส่วนสิบสี่ข้อที่สองเศษสิบเอ็ดส่วนสิบห้าบวกเศษสามส่วนห้า วันนี้เวลาเรียนคณิตศาสตร์ของเราก็ได้หมดลงแล้วคุณครูขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย